บ่ได้ต้องเอ็มบ่ได้ต้องให้พี่บอยมาก่อน
เอาอยู่ก็ไม่ได้พี่บอยมาดิ
ไปเออเพื่อนเออ
ใจไปยังไงจะพูดหน่อย โอ้ยชุดดีใจอีหลี ก่อนหน้านั้นซ้อบอกคอยว่า ยังไม่หายดีเลย เจ็บคิง
ฮัลโหล Welcome
เอ้าเอ้าเอ้า เลี้ยงปิดวง
ดีก่อน
อ่ะ หอมเลย หอมเลย หอมก่อน หอมก่อน หอมเลย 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 หอม หอมก่อน หอม หอม หัวหน้าผู้หญิงมาแล้ว งานอยู่ใส่ รออีหลี แล้วบอกอีหลี ไม่รู้ กระเป๋ากระเป๋า
ไอ้บอกเขาว่ายังไงก่อน
เมา ระวังเมา เดี๋ยว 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 stop stop ช่วงนี้ ให้ แฟนคลับ ที่ชื่อบอยศิริชัย เอาทิปไปให้แอนอรดีบนเวทีได้ไหม ให้บนเวทีค่ะ ให้บนเวที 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 โอ้ หอมเลย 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 หอมขึ้น หอมขึ้ หอมขึ้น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  พี่น้อง ใครปันไหนกระดันดนมาเพราะว่าแฟนกินเลี้ยงลูกน้อง